สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกในวันศุกร์รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นและตลาดการเงินในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวผมขอเล่าภาพของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ฟังก่อนละกันนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับก็มีการปรับตัวกันอย่างผสมผสานนะครับตลาดหุ้นของประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างสหรัฐและก็กลุ่มยูโรโซนเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับส่วนตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าตลาดหุ้นจีนนะฮะซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเนี่ยกลับปรับตัวลดลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็เรียกได้ว่าดัชนีหลักทั้งสามเนี่ยปรับตัวลดลงทั้งหมดในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยดาวโจนส์เนี่ยติดลบไปประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยปรับตัวลดลงไปประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์แรกนะครับหลังจากที่ดัชนีทั้งสองเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสามสัปดาห์ติดต่อกันส่วนดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยนะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะฮะลบไป หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์แรกนะครับหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสี่สัปดาห์ติดต่อกันปัจจัยที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันมาจากเรื่องของความผิดหวังนะครับในเรื่องงบกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้านการคลังรอบใหม่นะฮะที่ไม่น่าจะสามารถออกมาได้ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน พวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะฮะที่ ทำเทคโนเป็นเทคโนโลยีด้านเกี่ยวกับสังคมออนไลน์และก็สื่อเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมาถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากหุ้นไอตัว Snapchat นะครับมันปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเนื่องจากการประกาศผลการดำเนินงานออกมาที่ดีเขาเลยคาดหวังว่าพวกหุ้นอย่าง Facebook Twitter หรือว่า อะไรพวกนี้พวก Spotify พวกอะไรพวกนี้น่าจะประกาศผลการดำเนินงานออกมาที่ดีด้วยเช่นกันนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภคนะครับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วกลุ่มสถาบันการเงินนะครับปรับตัวลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนหุ้นในกลุ่มที่ปรับตัวลดลงนะครับเป็นกลุ่มเทคโนโลยีปรับตัวลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะฮะแล้วกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แล้วก็กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคก็ปรับตัวในระดับใกล้เคียงกันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยนะครับ ถัดมานะครับเป็นตลาดหุ้นยุโรปนะฮะดัชนี Stoxx หกร้อยเนี่ยปรับตัวลดลงไป หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจัยหลักที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ที่แบบมันแรงกว่ารอบแรกแล้วก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มยูโรโซนอย่างประเทศเยอรมนีเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ต่อวันเนี่ยมากกว่าระดับ หนึ่งหมื่น รายต่อวันมาละหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน หกพัน รายเท่านั้นเองตอนนี้มันพุ่งขึ้นมาเป็นระดับประมาณสัก หมื่น หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง ละนะครับถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่นะครับถัดมาก็คือเป็นเรื่องของ Brexit นะฮะที่อาจจะจบแบบไร้ข้อตกลงนะครับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันเลยเข้ามากดดันตลาดหุ้นยุโรปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ถัดมานะครับเป็นตลาดหุ้นเอเชีย ตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่ ดัชนีหุ้นตลาดหุ้นชั้นนำอย่างนิเคอินะฮะบวกขึ้นได้ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ คอสปีของเกาหลีใต้บวกได้ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮั่งเส็งบวกดีเลยบวกขึ้นมา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยตลาดหุ้นเหล่านี้เนี่ยได้รับปัจจัยบวกมาจากการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามของจีนนะครับที่ขยายตัวได้ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับแม้ว่ามันจะน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้ไม่มากนักนะฮะตลาดคาดไว้เนี่ย ห้าจุดห้า นะฮะมันออกมา สี่จุดเก้า แต่มันก็เพียงพอที่จะให้ทำให้ จี ดี พี ของจีนในช่วง เก้า เดือนแรกนะครับมีการขยายตัวได้ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนดัชนี Nifty ของอินเดียนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อินเดียเนี่ยได้รับปัจจัยสนับสนุนมาจากปัจจัยภายในประเทศของเขาอยู่พอสมควรนะฮะเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในอินเดียเนี่ยตอนนี้มันดีขึ้นนะฮะดีขึ้นนี่คือระดับแบบจากเกือบเกือบแสนนะฮะตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่ระดับต่ำกว่า หกหมื่น รายต่อวันจริงๆมันยังถือว่าเยอะมากอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับ ส่วนตลาดหุ้นของประเทศจีนอย่างดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อยนะฮะกลับปรับตัวลดลงไปลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจัยกดดันเนี่ยมันมาจากการขายทำกำไรในหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค Healthcare นะครับแล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีนะครับเนื่องจากหุ้นในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับก็เลยมีการขายทำกำไรกันออกมาแล้วก็ดัชนีก็ปรับตัวลดลงมาถือว่าค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของราคาทองคำนะฮะราคาทองคำเนี่ย ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับคือแทบไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะฮะโดยราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดัชนี ยู เอส Dollar Index เนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันลบมา ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือลบไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สำหรับประเด็นสำคัญที่นักลงทุนควรจะต้องจับตาในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับเนื่องจากทางประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็อดีตรองประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยทั้งสองฝ่ายนะครับไม่รู้ว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญอะไรบางอย่างขึ้นมาหรือเปล่าซึ่งข้อมูลตัวนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เกิดแบบ ผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญในการเลือกตั้งที่กำลังจะถึงนี้ก็เป็นไปได้นะครับคือช่วงสิบวันสุดท้ายเนี่ยทางผู้สมัครเนี่ยชอบมักจะแบบมีการเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญสำคัญกันออกมา เราต้องมาดูกันนะครับว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีการเผยข้อมูลอะไรออกมาหรือไม่นะครับ สำหรับตลาดหุ้นตลาดการเงินสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอมาพูดกันถึงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะว่าตลาดต่างๆเป็นยังไงกันบ้างมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในภาพรวมนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะดัชนีหลักทั้งสามเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้สองดัชนีก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ หนึ่งร้อย ส่วนดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากว่ามันมีหุ้นอยู่สองตัวที่อยู่ใน index นะครับก็คือหุ้น Intel กับ Amex นะฮะปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะฮะโดย Intel เนี่ย ปรับตัวลดลงไปประมาณแบบร่วมๆแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับส่วน Amex ก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ กว่าก็ถือว่าแรงกันอยู่เหมือนกันมันเลยดึงให้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยติดลบนะครับ ตอนนี้นะฮะที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนักลงทุนเนี่ยเริ่มชะลอการลงทุนลงมานะครับเนื่องจากว่า เอ่อเรื่องของไอ้งบกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังรอบใหม่เนี่ยมันน่าจะค่อนข้างชัดแล้วนะครับว่า มันคืบหน้าแบบไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็น่าจะไม่สามารถออกมาทันได้ก่อน เอ่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็เลยชะลอชะลอกันไปก่อนนะครับ ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือมันมี หุ้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อบริษัทที่ชื่อว่า Gilead นะฮะที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับไบโอเทคโนโลยีคือบริษัทเนี้ยเขาผลิตยาที่ชื่อว่าเรมดิซีเวียนะครับซึ่งเป็นยาที่สามารถช่วยให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ย สามารถฟื้นตัวมาหายปกติเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยยาตัวนี้เนี่ยได้รับอนุมัติจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือก็ เอฟ ดี เอ ละว่าให้เป็นยาสำหรับใช้รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ ทำเลยทำให้ราคาหุ้นของบริษัทจิเลียดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในช่วงแรกๆของการของการซื้อขายนะครับแต่ว่าพอมาในช่วงหลังเนี่ยราคาก็ปรับตัวลดเอ่อปรับตัวแบบเขาเรียกว่าลดลงจนเหลือบวกเพียงเล็กน้อยนะครับปิดตลาดไปก็บวกขึ้นมาได้แค่ประมาณสัก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยราคาหุ้นมันก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาละ สำหรับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐนะครับมันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมานะฮะก็คือตัวเลขเศรษฐกิจ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับภาคบริการหรือว่าตัว Service พี เอ็ม ไอ นะครับประจำเดือนตุลาคมตัวเลขเนี่ยยังขยายตัวได้ดีนะฮะอยู่ออกมาที่ ห้าสิบหก จุดดีกว่าที่ตลาดคาดไว้อยู่พอสมควรตลาดคาดไว้ที่ ห้าสิบสี่จุดหก จุดนะครับแล้วก็ตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ขยายตัวได้มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า เลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยภาคบริการของสหรัฐนะครับมันยังถือว่ายังมีการขยายตัวได้ค่อนข้างดี นะฮะ ดัชนีหลักทั้งสามก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับดาวโจนส์ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับดัชนีหุ้นจีนนะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงสวนทางกับตลาดส่วนใหญ่ในภูมิภาคที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้กันเล็กน้อยนะครับโดยดัชนี ซี เอส ไอ เนี่ยปรับตัวลดลงไป หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะฮะคือคือดัชนีตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเนี่ยแทบจะแบบตลาดการซื้อขายในภาคเช้าเลยนะครับแต่ว่าพอมาในตลาดภาคบ่ายเนี่ยดัชนีเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ปิดตลาดไปที่แบบระดับแทบจะต่ำที่สุดของการซื้อขายในวันนั้นเลยนะครับเนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยได้มีการเทขายทำกำไรในหุ้นของกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเทคโนโลยีและก็เฮลท์แคร์ออกมานะครับเนื่องจากว่าหุ้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากในช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ภาพเหมือนภาพการฟื้นตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดว่าจีนมันฟื้นตัวได้นะครับมันก็เลยอาจจะแบบเออนักลงทุนบางส่วนที่แบบกำไรเยอะแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็อาจจะเออเก็บกำไรเข้ากระเป๋าบ้างอะไรบ้างก็เลยขายทำกำไรกันออกไปก่อนนะครับพวกดัชนีมันก็เลยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับมันเลยส่งผลให้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นจีนนะครับลบไปถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์แรกนะครับหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสี่สัปดาห์ติดต่อกัน ส่วนความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในตลาดหุ้นจีนนะครับเอ่อมันมีอยู่บริษัทหนึ่งที่ชื่อว่าเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ชื่อว่า บี วาย ดี นะครับแล้วก็บริษัทผลิตรถบรรทุกของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Hino นะฮะทั้งสองบริษัทเนี่ยได้ประกาศว่าพวกเขาเนี่ยจะร่วมกันตั้งบริษัทร่วมทุนนะครับเพื่อพัฒนาและก็ผลิตรถยนต์บรรทุกและก็รถบัสที่ใช้พลังงานไฟฟ้าโดยทั้งคู่เนี่ยจะถือหุ้นฝั่งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยจะเปิดตัวแล้วก็สินค้าเนี่ยภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็คือปีหน้าแล้วต้องมารอดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ถัดมานะครับเอ่อขอพูดถึงตลาดหุ้นเกาหลีใต้ละกันดัชนีคอสปีนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีของเอ่อตลาดหุ้นเกาหลีใต้เนี่ยก็ปรับตัวไปในทิศทางคล้ายๆกับตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในเอเชียนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มชะลอการลงทุนไปแล้วเพราะว่างบกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ก็ไม่น่าจะออกมาได้เร็วๆนี้แล้วก็การเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐก็ใกล้จะถึงแล้วอีกแค่สัปดาห์เศษๆเท่านั้นก็เลยชะลอชะลอการลงทุนไปก่อนนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะมามาเล่านะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ความเคลื่อนไหวในตลาดทุนของเกาหลีใต้นะครับตอนนี้เนี่ย บริษัทหลักทรัพย์ในเกาหลีใต้นะครับมี ได้มีการแบบปรับเพิ่มมุมมองต่อผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่ในไตรมาสสามนะครับโดยคาดว่าบริษัทราวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบริษัทเนี่ยจะมีผลการดำเนินงานในไตรมาสสามนะฮะที่เติบโตขึ้นเนี่ย รวมๆกันแล้วนะครับจะโตขึ้นถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะฮะถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยมีโควิดนะครับ แล้วก็ จะมีการปรับประมาณการถ้าเทียบกับเดือนเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะปรับขึ้นประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าด้วยหลักๆเลยเนี่ยมันมาจากงบของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในดัชนีอย่าง Samsung Electronics นะครับ ที่คาดว่าความต้องการของ Memory Chip เนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะเขาเอาไปใช้ในพวก Cloud Computing หรืออะไรพวกนี้กันเยอะนะครับเนื่องจากความต้องการบริการของธุรกิจ Cloud Computing เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็การฟื้นตัวของยอดขายโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับมันเลยทำให้ภาพรวมของงบเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ บริษัทที่ใหญ่ลองลองลงไปแต่ว่าก็ลองลงไปค่อนข้างเยอะแหละนะครับอย่างบริษัท แอล จี Chemical เนี่ยก็คาดว่ายอดขายแบตเตอรี่ไอตัวลิเธียมไอออนที่ใช้ในรถยนต์ อี วี Car เนี่ยก็จะเติบโตได้ดีมากส่วนบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Naver นะฮะเจ้าของแอปแชทที่ชื่อ ไลน์ นะครับแล้วก็กาเกานะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่กาเกาทอล์กกาเกาเปอะไรพวกนี้ก็น่าจะมียอดขายและกำไรที่ขยายตัวได้ดีขึ้นมากเช่นกันนะครับ ต้องมารอดูนะครับว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถัดมาเป็นตลาดหุ้นยุโรปนะครับดัชนีตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะฮะในวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยบวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ปรับตัวลดลงมาสี่วันติดต่อกันนะครับปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นยุโรปฟื้นตัวได้ดีเนี่ยมันมาจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับอย่างตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็ตัวเลขยอดค้าปลีกของสหราชอาณาจักรนะครับที่ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ค่อนข้างมากทั้งคู่นะฮะมาเลยส่งผลให้เรื่องความกังวลในเรื่องการแพร่ระบาดรอบใหม่เนี่ยคลายตัวลงไปบ้างนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับในในใน ในตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยที่น่าสนใจนะครับก็มีอยู่ประมาณสักเอ่อสามเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า ในยุโรปเนี่ยตอนนี้นะครับมันยังถือว่าค่อนข้างรุนแรงและก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ ประเทศเยอรมนีเนี่ยที่เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดนะครับตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อใหม่ต่อวันเนี่ยในวันพฤหัสที่ผ่านมานะฮะในระดับมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายซึ่งถือว่าสูงมากคือถ้าย้อนจาก จากวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยย้อนไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมันอยู่ที่ระดับประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน รายเท่านั้นเองนี่คือแบบพุ่งขึ้นมาเป็นระดับแบบเป็นร้อยๆเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถัดมานะครับก็คือการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกของสหราชอาณาจักรนะครับหรือตัวเลข Retail Sale ประจำเดือนกันยายน ขยายตัวได้ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ดีกว่าที่คาดไว้ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือที่ผมบอกว่าดีมากๆเนี่ยเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยมีโควิดแต่ปีที่แล้วไม่มีโควิดนะครับการที่สามารถมียอดค้าปลีกที่ดีขึ้นในระดับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างบวกอยู่พอสมควร ถัดมานะครับมีการประกาศตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตนะครับของประเทศเยอรมนีหรือว่าตัว German Manufacturing พี เอ็ม ไอ ประจำเดือนตุลาคมนะครับตัวเลขเนี่ยขยายตัวได้ดีเลยนะฮะออกมาที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ จุดดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ค่อนข้างมากที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง จุดนะครับแล้วก็เป็นการขยายตัวที่ เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดมาตั้งแต่เดือนกันยายนเออเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด มาเลยทีเดียวนะครับปัจจัยสนับสนุนนะครับมาจากยอดขายนะฮะที่มากขึ้นในประเทศอย่างจีนสหรัฐนะครับแล้วก็กลุ่มยูโรโซนนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของราคาทองคำราคาทองคำเนี่ย ในวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับมาปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญพอดีเป๊ะเลยนะฮะลดลงไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับปิดที่ เก้าสิบสองจุดเก้าสี่ จุดหรือลดลง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเรียกแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยตอนนี้เนี่ย ราคาทองคำนะครับน่าจะมีการเคลื่อนไหวที่เบาลงนะฮะคงไม่ขึ้นแรงๆเหมือนช่วงก่อนหน้าเพราะว่าความคาดหวังที่จะได้เห็นไอ้ตัวงบกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังรอบใหม่เนี่ยมันลดลงไปพอสมควรแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นไทยในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับพอดีเราหยุดวันศุกร์วันพฤหัสนะครับก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะฮะ เซ็ต Index เนี่ยติดลบไป สองจุดแปดเจ็ด จุดหรือติดลบไป ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีเนี่ยเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนนะฮะในวันพฤหัสที่ผ่านมาโดยเปิดมาปรับตัวลดลงพอในช่วงเที่ยงๆเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแล้วก็อยู่ในแดนบวกไปแทบตลอดการซื้อขายในภาคบ่ายแต่พอมาในช่วงสักครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับดัชนีเนี่ยก็ปรับตัวลดลงอีกครั้งเนื่องจากว่าเอ่อตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยมันเปิดมาแบบ จะเรียกว่าไงดี เอ่อดาวโจนส์ฟิวเจอร์อ่ะมันมันเปิดมาแบบไม่ไม่ ไม่ค่อยโอเคเนื่องจากช่วงเช้าเนี่ย มันมันมันปรับตัวลงแบบแบบเป็นร้อยจุดเลยทีเดียวนะครับมันเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่อยากถือหุ้นข้ามสัปดาห์ก็เลยมีการเทขายหุ้นออกมาในช่วงท้ายตลาดนะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับยังเคลื่อนไหวแบบค่อนข้างอ่อนค่านะฮะโดยอยู่ที่ระดับเหนือ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า บาทเป็นส่วนใหญ่นะครับ พวกหุ้นในกลุ่มค้าปลีกหรืออะไรเนี่ยก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้กันต่อเนื่องค่อนข้างดีนะฮะโดยเฉพาะหุ้นคอมเซเว่นนะครับบวกขึ้นมาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าก็เข้ามาเก็งกำไรกันในเรื่องของเอ่อที่จะมีขายตัว iPhone รุ่นใหม่นะครับ ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ SET Index นะครับปรับตัวลดลงไปประมาณสัก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดนะฮะก็คือสินค้าเกษตรลบเอ่อบวกขึ้นมา สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ธนาคารบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วัสดุก่อสร้างก็บวกขึ้นมาได้ประมาณเกือบๆ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดนะครับก็คือกลุ่ม REIT ลดแรงเลยนะฮะลบไป หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มรับเหมาก่อสร้างลบ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ลบไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปให้อีกครั้งนะครับว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างประเด็นที่หนึ่งนะครับตลาดหุ้นสหรัฐในคืนวันศุกร์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในภาพรวมนะครับแต่ว่าก็เล็กน้อย การประกาศตัวเลข เอ่อ พี เอ็ม ไอ ของภาคบริการที่ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เนี่ย และเป็นการขยายตัวที่ดีที่สุดนะตั้งแต่เดือน เอ่อกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า นะครับช่วยให้ตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ถัดมานะครับเรื่องงบกระตุ้นเศรษฐกิจเอ่อรอบใหม่ของสหรัฐเนี่ย มันคงเป็นเรื่องยากแล้วนะครับที่ได้เห็นก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คงต้องรอให้หลังเลือกตั้งไปแล้วนะฮะกว่าจะได้เห็นสุดท้ายนะครับปัจจัยที่จะต้องจับตาในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือเอ่อเรื่องของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐทั้งสองคนนะครับทั้งประธานาธิบดีทรัมป์นะครับแล้วก็อดีตรองประธานาธิบดีไบเดนนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีการเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญสำคัญอะไรออกมาหรือเปล่าและอาจจะส่งผลกระทบให้เอ่อเหมือนกับว่าคะแนนเสียงเนี่ยกลับไปที่พวกเขาได้หรือไม่นะครับเพราะในช่วงสิบวันสุดท้ายเนี่ยเขาชอบจะมีแบบข้อมูลอะไรเด็ดๆเผยออกมาทีหลังนะครับ สำหรับตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกนะครับในวันศุกร์รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นและปัจจัยประมาณนี้ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ